วันนี้แฟนคลับสิงโตยังอยู่กันเหนียวแน่นนะครับ อดใจรอนะครับยังมีอีก6คณะนะครับยังมี6คณะ สิงโตชั้นแนวหน้าของเมืองไทย นะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ หลวงปู่บุญมีนะครับ เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ครับ6ชั้นชู2ขอบคุณครับที่ปรบมือเป็นกำลังแรงใจกัน นะครับลูกหลวงปู่ทับ เป็นคณะที่14แล้วนะครับลูกปู่ทับ และคณะที่15นะครับศิษย์หลวงปู่บุญมี ทีมงานคุณหมูคุณมอสนะครับแห่งวัดอ่างแก้ว ขอบคุณครับขอบคุณนะลูกหลวงปู่ทับ ก็รับค่าพาหนะและวั คณะที่15นะครับ ศิษย์หลวงปู่บุญมี นะครับทีมงานคุณหมูคุณมอสแห่งวัดอ่างแก้วนะครับ
ทุกท่านทุกคนเถิดได้มาร่วมทำบุญเกี่ยวข้องกับพลังงาน สี่ ท่านด้วยกัน ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้โชคดีในชีวิต พี่น้องทาง โคราชก็กำลังทยอยกันมาก็มาร่วมทำบุญ
คุณโน่
สร้างของ
นะครับ4 5 6 เมษายนนะครับ
บริวารติบริการตี
แสดงโชว์วันละ 3-4 คณะนะครับ
ส่ง และทีมงานทุกรูปทุกแบบ ไปต่อยอดให้หลวงพ่อเจ้าวาดโยมน้องหญิงกวางกับลูกรักแก้วจะดวงใจเรียรา
นี่ครับสิงโตชั้นแนวหน้าของไทย
สาธุ
นะฮะ
ไปบอกที่ศรีลาบรมราชบุรี 20 บาทขออนุโมทนาสาธุ ขอให้โชคดีมีชัยทั้งขาไปและขากลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไป
ขึ้นไปแล้วนะครับ6 ชั้นชู2
ขอให้ เทวดาคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนเถิดอายุวันโน สุโขภลัง
ชูรอดออกมาแล้วขอบคุณครับเสียงปรบมือนะแฟนคลับยังอยู่กันมากมายเลยนะครับเป็นกำลังแรงใจกัน
เดี๋ยวน้องหญิงกากับน้องชายกันอีกสองท่านก็
ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะแล้วคณะต่อไปลูกหลวงพ่อแพร
พอเราจะตังใส่ตู้ทุกตามมาตัง ใส่ตู้
นะครับเตรียมตัวไว้
สังฆ
คุณจุ๊บคุณดิเลก
ปตังใส่ตู้อิทิทังอิทิธรรมังอิทิสังฆัง อิจัง
ขอบคุณศิษย์หลวงปู่บุญมีนะครับทีมงานคุณหมูคุณมอสแห่งวัดอ่างแก้ว นำหัวมาว่า ขอบคุณนะขอบคุณทีมงานศิษย์แก้วกันนะครับวันที่4วันที่5วันที่6เมษายน นะครับ ไปชมการแสดงสิงโตโดดเสาดอกเหมยนะครับที่วัดอ่างแก้วนะครับมีงานด้วยกัน3วัน เวลาเย็นๆค่ำๆนะครับที่วัดอ่างแก้ว
ที่วัดตา จะได้ยา ก็ขอเจริญพร
และวันที่5เมษายนถ้าใครจะชมสิงโตนะครับคณะต่อไปนะครับลูกหลวงพ่อแพร ทีมงานคุณจุ๊บคุณเลดนะครับแห่งวัดสุขโล หลวงพ่อแพรครับ เป็นคณะที่16
วานเชิญเทวามาขอปูนชัย
เขียนมุนีนะครับ วันที่ 25 ศิษย์เจ้าแม่กวงอิม วันที่ 26 ลูกหลวงพ่อขาว วันที่ 27 ศิษย์หลวงปู่บุญมี
แล้วให้
วันที่ 28 นะครับศิษย์หลวงพ่อเซ็ง 29 ศิษย์หลวงพ่อแก้ว 30 ศิษย์ปู่ทอง 31 นะครับลูกหลวงพ่อน้ำทิพย์ ขึ้นไปแล้วครับ 6 ชั้น นะครับ
ก็ได้
ทีมงานคุณจุ๊บคุณเหลดนะครับแห่งวัดบุคโล
ปรารถนาทุกประการขอเจริญพร เชิญน้องหญิงมากับคู่ครองของรักพระกับสามีสุดที่รักสมรักแก้วดวงใจอีกคู่หนึ่ง ในเวลา 3 ทุ่ม กับประมาณ 40 นาที ยังไม่ดึกเกินไปยังไม่สายเกินเวลาที่จะท่านอยากจะเริ่มอุโบสถบนเวที ที่สถานที่ พระวิหารอย่างดีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ ท่านผู้
ครับขอบคุณครับลูกหลวงพ่อแผ่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะดูแต่ช่วย พักผ่อนกัน ผ่านไปแล้ว16คณะ เดี๋ยวปลุกทองรอแป๊บนึง
ไปด้านตะวันออก ก็ เดินทุกคืนไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ก็ยังเหลืออีก4คณะนะครับอีก4คณะ ต่อไปนะครับศิษย์เจ้าแม่กวนอิม
ทองก็จะได้ทางตรง ถ้ามีเงินทองของรักก็ขอให้พบแต่คนรักในใจเกิดแต่เรื่องทางการใจ จบใจก็ให้พ่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้เสด็จเป่า เพลงไขดวงทองคำหลวงบนวัด ปากคลองตลาดแม่น้ำเจ้าพระยาลงทางมหาเสน่ห์สมุทรไทยเดิน ก็จะสมความปรารถนาโดยไม่ที่ตรงไหนก็เชื่อ เราอธิษฐานได้เราสามารถ พบเรื่องได้เรื่องจริงเรื่องปลอม เส้นทางเดินเราก็ ในทางพุทธศาสนาก็เรียกว่า เป็นทางเดินมีทางแต่ เรียกว่าสัมมาชีวะนี่ก็เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ เพียงเส้นทางเดียวนี้ก็มีแค่สองทางเดิน วัดเสทองนะครับ
6ชั้นยิงขึ้นไปแล้วครับ
ก็จะรู้จัก ทางเดินเราเรียกได้ทางสว่างที่เคยติดอยู่ในบ้านเรียนสัมมาอาชีพสัมมาอาชีพเราก็เรียกโคนต้นเดินได้
เสียบลงมาแล้ว
ทางที่มืดที่บอดมืดมนคนพาลเดินไปแล้วมี น้ำมีตะเข็บมีตะขาบเราก็ไม่ไป
ปับโอ้โหสุดยอดนะครับ
เดินเป็นทางเราทุกข์เราก็ไม่ไป เราจะไปเพียง
ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณครับปรบมือเป็นกำลังแรงใจกัน นะครับศิษย์ปู่ทอง
มอง
ทีมงานคุณโน่
เรา
นี่ก็ งานศิษย์ปู่ทองนะครับทีมงานคุณโน่
เป็น
และคณะที่18นะครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิม ทีมงานพี่หยีนะครับ
เราไม่สามารถที่จะเอามาทดแทนได้ แต่วันนี้เรา
ครับขอบคุณศิษย์ปู่ทองนะครับ เดี๋ยวกวงอิมรอแป๊บหนึ่ง
ความร่วมความ มีคู่ครองของรักอยู่ในประเทศ
คณะที่18ครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมนะฮะ
บารมี
สวนกรุงธนบุรีซอย4นะครับทีมงานพี่ตีคุณบอม นะครับคุณปลั๊ก
ญาติโยมกำลังเดินทาง
ก็อีก2คณะเท่านั้นนะครับนี่18แล้วนะครับ ต่อจากกวงอิมก็ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเฮีย นะครับ ต่อจากกวงอิมนะครับ หลังจากนั้นก็ศิษย์หลวงพ่อเสงนะครับ เป็นคณะที่20
เราทั้งหลาย ในอาสาฬบูชาจาก นอน ได้แสดงต่อถึงความ
จะจบแล้วเพิ่งให้เก้าอี้อ่ะ
สุสันตราธิราชเจ้า
ทีมงานธนบุรีมิวสิกนะโดยคุณพี่ชวลิตรัตนศิลปากรนะควบคุมทีมงานโดยอาครูป้อมนะครับก็ได้รับ การร่วมไม้ร่วมมือจากพี่เล็กสำเล่นะครับคุณสุวรรณเอี่ยมสุขนันท์และโชกุนสำเล่
นอกจากนั้นยังมีขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด เจ้าของเพลงดังไปอีกสร้างก่อได้เลยนายกสังกัดระบุ ชอบอยู่วัดเมืองจะมา อยู่นครพนมบ้านเดียวกับพรศักดิ์ส่องแสงเจ้าของเพลงเปิดนครพนม
กวงอิมนี่ไม่เบานะฮะสองตัวบนนี่เอาชาวต่างชาติมาเล่น นะครับเด็กสองตัวบน
ก็ 4 ทุ่มไปถึง4 ทุ่ม คงจะมาจาก
นะ6ชั้นครับ
คงจะมาโลตัส คงจะมาจากโรบินสันวงเวียนใหญ่ อาจจะบอท่าพระ แล้วก็มาทางที่จะต้องบางแค บางนา แล้วก็บางแค
ขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะขอบคุณทุกท่านเลย ค่อยๆลุกไม่ต้องรีบ
มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขาภาระ ปฏิภาณเสน่ห์สมบัติ ก็ได้มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส ก็ได้ดูอัปมณิตาเป็นผู้ที่มีรูปร่างหล่อ
มันทำไฮไลท์ผมรอสงกรานต์ไว้เลย
แล้วก็นอกจากนั้นยังมี
นะครับ ขอบคุณศิษย์เจ้าแม่กวงอิมนะครับคณะที่18ผ่านพ้นไป เดี๋ยวมีประกวดร้องเพลงนะครับ ท่านใดรู้ว่าซุ้มเสียงดีนะครับก็ขอเรียนเชิญสมัครกันได้นะครับเวทีประกวดร้องเพลง สมัครได้ที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้านี้เลยนะครับทีมงานพร้อมอยู่แล้ว นะครับเรามีการประกวดร้องเพลงนะครับทีมงานคอนเสิร์ตธนบุรีมิวสิก
ไป ไปทำบุญ
แล้ววันพรุ่งนี้อย่าลืมมากันนะครับมีการแข่งขันตะกร้อเป็นประจำทุกวันนะครับหัวค่ำมีสิงโตโชว์กันทุกค่ำคืน
บนพรสวรรค์
นะครับ วันพรุ่งนี้ถ้า ไม่ได้ไปไหนกันก็มาเชียร์ตะกร้อลอดบ่วงกัน
มาจากเยื่อ
นะครับ watintaram จัดเป็นประจำทุกๆปี
สถานการณ์
ขอบคุณผู้ที่นั่งกินบริเวณและคณะที่ 19 นะครับเป็นหน้าที่ของศิษย์เจ้าพ่อเจียวเจีย ทีมงานคุณปุ้ย แห่งตลาดนกกระจอก หลังโรงเรียนศึกษานารีนี่เองวงเวียนเล็ก สิงโตหนุ่มใหญ่ไฟแรง เป็นคณะที่ 19 นะครับ วันนี้เรามีสิงโตร่วมขบวนแห่ 21 คณะ นะครับสิงโตที่ร่วมกันแห่ไปเมื่อตอนเช้า 21 คณะ มังกรทอง 3 คณะนะครับแล้วก็มีกระตั้วแดงเสือ มีกองยาวมีพิณแคน นะครับวันนี้ขบวนยิ่งใหญ่น่าดู
ที่ไปที่มาก็
ทีมงานดนตรีเตรียมพร้อมไว้นะครับ
หลวงพ่อ
สิงโตอีก
สี่
2 คณะเท่านั้น
พี่น้องลูกหลานเพราะอยู่วัดอินทารามของเรา
นะอีกสักครู่เดียวนะครับ ทีมงาน พร้อมอยู่แล้ว
เป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารเป็น
พร้อมตั้งแต่ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ
ก็กำลังมา
แดนเซอร์ไปเที่ยวมา3 รอบไปคลองหลอดกลับมาแล้ว
การของ
สิงโตยังเล่นไม่จบเลย
บุรีของเรา
คณะที่ 19
สาธุขอให้เรียนจบปริญญามา
Family Lion
เป็น
นะตรงนี้เขาบอก Family Lion
พ่อแม่ยิ่งใหญ่ให้
นะครับ 6ชั้นเหมือนกัน
ประเทศชาติของเราได้เป็นที่พึ่งที่อาศัย ที่จะได้ดอกไม้ธูปเทียนทองขณะนี้ก็ยังทยอยกันมาสาวรำโยมกันมากันอีกแล้ว เมื่อ 14ทยอยกันมาอีกประมาณเกือบ10 วัดขอเจริญพร
6 ชั้นชู2 ครับกลางมือ
ส่วนดอกไม้ธูปเทียนทองมาลัยมาลาก็ ยังคอยอยู่หลวงพ่อวัดโอ่งอ่างไว้ให้โยมนั่งอีกนะครับเลยได้สดับ
ครับใจเย็นๆลงนะค่อยๆลง
รับน้ำพุทธมนต์ก็ได้โอ่งอ่างของหลวงพ่อสุวิทย์ ท่านเทศคาถาอยู่และทรงนั่งอยู่ที่วัดโอ่งอ่าง
ทีมงานคุณปุ้ยนะครับแห่งตลาดนกกระจอกวงเวียนเล็ก
ของ ประกาศท่านที่จะ
อ่ะเบิ้ลให้หน่อย ได้เงินเท่าเดิมนะปุ้ยนะ ไม้นี้ไม่ให้นะครับ ให้ต่อแต่ไม่ให้ตังค์ มีแรงเบิ้ลเข้าไป
ก็ขอเจริญพรโยมน้อง
ช้าๆลูกไม่ต้องรีบนะฮะ
ทยอยกันมา เป็นผู้มีวรรณะมีธรรมของพระที่นางสาวไทยรอบ4 ทุ่ม
เมื่อกี้ชู2เที่ยวนี้ชู 3
อีกประมาณ15 นาที 20 นาทีก็
ช้าแต่ชัวร์
ท่านพระครูประทีปพิมลธรรม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจันทรามวรวิหาร
ปรบมืออีกสักครั้งนะครับ
เจ้าคน
6 ถือ 3กลางมือ
เกิดวันศุกร์สุรินทร์บุรีรัมย์ บ้านเดียวกับเฉลิมพลเวธรรมเจ้าของเจดีย์สรีระประจำพรรษา
ไม่ต้องใช้ใครนะฮะใช้ลูกๆกับหลานเล่นนะฮะ
ได้อนุโมทนากันใน
เงินทองไม่รั่วไหล
4 ทุ่ม 15 นาที ที่จะได้จัดดอกไม้ธูปเทียนทองขอเจริญพรเจริญ บุญในเจอบุญจริรักเจอพระจริตกาเว
เมื่อคืนแสดงไปแล้วนะครับทางด้านบนแพศิษย์เจ้าพ่อเจ เป็นคณะที่ 20 นะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ มารอชมคณะศิษย์หลวงพ่อเสงกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณทางด้านเวทีดนตรีด้วยนะขอบคุณพระครูป้อมนะครับเจ้าฤทธิ์พุทธศิลปากรโยมคุณสำเร็จคุณเล็กสำเร็จนะครับเรารบกวนเวลามา2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ขอบคุณศิษย์เจ้าพ่อเจ็ดสีเอี้ยนะครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ก็รับวัตถุมงคลนะครับ ค่าพาหนะค่าเสื้อผ้าจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดอินทาราม
เพราะฉะนั้น การทำสว่างสวย ก็ขอเจริญพรนะครับ เจริญพร ท่านเจ้าของโอกาส พระพุทธราชโบราณ ก่อนขอเจริญพร แว่นตาราง โอกาส ได้รับตกการดับ สังวรทาน การ พยาบาลแต่ละ
เพื่อนผมหายไปไหนคนเนี่ย ฮะ รถยังอยู่หรือเปล่า ไปแอบนอนในโบสถ์หรือเปล่า สำเร็จพี่เล็กสำเร็จ แล้วก็เป็นคณะที่ 20 นะครับคณะสุดท้าย ศิษย์หลวงพ่อเสงนะครับแห่งวัดโบสถ์ ซอยเพชรเกษม 28 นะครับทีมงานคุณแอนเจนก ก็ขอบคุณ สิงโตนะครับทุกๆคณะทุกๆทีมงาน นะครับที่มาร่วมขบวนแห่กันในวันนี้
ท่านเชิญเป็นนี้ของเราขึ้นมาเอกขอเอง อัปเดตเจริญเจือทุกท่านทุกคนเถิด อายุวโนสุโขพลังนี้เข่าเสียเสียหนีตาตาเสียที่จะได้จัดดอกไม้ธูปเทียนทองก็ขอ เจริญพร เป็นพี่น้องพม่าก็ระมิงกระ
เราจบกันที่4 ทุ่มนะครับ
เป็นพี่น้องอินเดียก็นมัสเต เป็นพี่น้องทางศรีลังกาก็พายุบอวร เป็นพี่น้องทางลาวเวียงจันทน์ก็สบายดี
เมื่อคืน 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเจ็ดวิทยาแสดงเริ่ม
เป็นพี่น้องทางมาเล
คณะสุดท้ายแล้วนะครับ เสร็จหลวงพ่อเซ็งทีมงานคุณแอนเจนก เป็นไปแล้วนะครับ6 ชั้น
ตามทั้งหมด
ครับ6 ชั้นเหยียบหัวโตบนเอาตบมือค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมอ่ะค่อยๆลงลูก
ลูกหล่อแล้วก็คุณแม่กับลูกก็ลืม ก็4 ทุ่ม ขออนุโมทนา
ครับ 6 ชั้นเหยียบหัวตัวบน
อีกประมาณ15 นาที ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ญาติโยมท่านใดมีความประสงค์จะทำบุญถวายสังฆทานอุทิศก็ได้อยู่ด้านหลังศาลาการประเรียนนิโยนะ ริมน้ำทางโน้น
ผ่านพ้นไปด้วยดีครับมาศิษย์หลวงพ่อเซ็งนะครับขอบคุณนะฮะใจดีหลายท่าน นะครับ ศิษย์หลวงพ่อเซ็งนะครับขอบคุณแอนนะฮะและนก เจียจีเอียะ มาหาเสียสุขนะเสียสุข นะคุณปุ้ยนะ ขึ้นกองเลยคุณปุ้ย ขอบคุณเสียสุขนะครับคุณหนุนโกมอ เสียสุขสวน20และทีมงาน และวันที่ 5 อย่าลืมนะครับมีขบวนแห่นาคจากวงเวียนใหญ่ มาวัดอินทารามนะครับอย่าลืมมาชมสิงโตกัน 10 กว่าคณะนะครับวันที่ 5แต่เช้าเลย ขอบคุณเสียสุขนะครับเสียสุขสวนที่